มาละค่ะพี่น้องทีมงานงมหอย นำโดยพ่อใหญ่ทองพ่อใหญ่จัดเปิดน้องอิงอิงแล้วก็พี่ใบบัวเด้อค่ะ เอามองได้ก็ไปติลา ว้าวพ่อใหญ่จัดเปิดไหม ไปละค่ะ ทีมงานลงไปละ
มองนี้มันจะออกลึกๆเด้อ
เห็นบ่ถ้ามันเลิกบักจัดเปิดก็ไปบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องอันตราย ก็สิปล่อยให้ตากะหลานเขางมหอยไปเด้อค่ะ แม่นุ้ยก็สิพาน้องจัด
มองนี้บ่ลึกบ่เลย
บ่เลิกก็เลิกคือเก่านั่นแหละลูกน้องโตน้อย อะใหญ่ลูกอะใหญ่นี่นี่แล้วเราอยู่แถวนี้ก็ได้เราอยู่แถวนี้ก็ได้มั้งค่ะพี่น้อง เออเอองมไปโลด ยานอาจารย์มันเด้อ พูดละค่ะพี่น้อง ตั้งเป้าหมายไว้ว่าประมาณชั่วโมงนึงค่ะแล้วก็สิขึ้นละเอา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 บักนี่ เออ เออเห็นบางหอยป่ะลูก
ไหน
หน่อยไหนหน่อยเป็นยังไง นั่นลูก
ไหน
ไหนเห็นหอยไหม อุ้ยหอยเน่า <laughs> หอยเน่าเห็นไหมน่ะ เก็บไหมเนี่ย เก็บไหม โอ้โห ได้เล่นน้ำนะครับพี่น้อง มีกระปิ้งไว้ละเอ้ย เอาเก็บสิลูกเก็บสิครับ เอาขยับไปใกล้ๆลูกเดินไปใกล้ๆเออ อุ้ย อุ้ย เอาเก็บเลย เออน้องแจ๊บมาเก็บหอยนะครับ ได้ไหม อุ้ยลูกก็หยานหอยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันตายแล้วลูก ทิ้งไปลงมาแล้วค่ะพี่น้องบักจัดเปิด
เราจะระวังนะเราจะจะมา
ไผเยอะได้หลายบ่อิง
ได้ทำพี่แล้ว
อิงอิงมึงในค้อนใหม่นะลูกในต่อใหม่ บักจัดเลยน้ำเขาบ่
เยอะ
โอ้ผึ่งได้ผึ่งลงมาเด้อค่ะ โอ้
เออตาตาตามันติดเล่นหนู ไหน
หน่อยมวนบ่
มวน นั่นไงมองโอ้ มองพี่น้อง
อยู่กลางน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
เอาสั้น
กลับเข้ามาบ้านก่อนหมู่เขาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อยู่บ่ได้อีหลีค่ะเพราะว่าจัดเปิดมันดื้อเนาะค่ะ มันกำลังซนยานหนองลุดมือยาน ขึ้นไปหลายละค่ะก็เลยพาเขาเขามาก่อนผู้ที่งมอยู่ในในน้ำนี่ก็สิมีพี่อิงอิงกับพี่ใบบัวแล้วก็ตาทองเด้อค่ะ ตาหลานเพิ่นเนาะค่ะ ไปอาบน้ำได้แล้วลูก มันเปียก นี่ไงเดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้โอเคไหม โอเคก็เดินมา นี่นี่ อ่ะถอดกางเกงออก ถอดกางเกงออกเขาเห็นจุดจูไหม รู้ไหมอะไรอ่ะ ฮะ
บุด
ตัวอะไรอ่ะลูก
บุด
นี่เขาเรียกว่าแมงอีซอน
จน
อีจอนกินเลยไม่ต้องไม่ต้องแกะ มูพีประท่านขึ้นมาเด้อค่ะ เอามากินข้าวแม่ แม่กินข้าวกับสมปลาโดเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ไล่แมงวันให้แม่ด้วย มาหลักกินข้าวแม่หนุ่ยเฉยแน่วะไปกินแมงอีซอนไปลูกไป เร็วคนเก่ง อร่อยไหมแมงอีซอน หันหน้ามาดูกินโชว์ดู แซ่บเวอร์ไหม เอาทีมจอย อือหือ ยังกับจะกินเนาะจัด โอ้ ทีมงานมาแล้วค่ะพี่น้องได้ยินเสียงรถแล้ว
ออก
เฮ้ยหมานบ่
มา
กางเกงขาดโอ้คือแหล่แถววะ
เอาลงลงไปอาบน้ำ
ป๊า ด อู้ยกบ่ไหว
ไม่ออกไปไหนเลย
โอ้ยจัดออกทั่วมายกใส่ป่านะลูกมา พี่บัวยกใส่ป่านะ
จัดออกก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
ถือหัวจัด
อาจัดนี้ทั่ว
จัดดีก่อน มา
หนึ่งสอง โอ้ยยางนัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่ำคน
อาบน้ำเด้อ อาบน้ำครับผม
อีพอยะ อี พอ คือหลายแห้งแท้
หลายแห้งกับแบงมาได้กินขายไปหมด
เออกันนั่นแหละ เออ ป๊าดพี่น้อง เอาพ่อใหญ่ ตกกระเทเป็นหยังโอ้เมนูเห็ดมือเดียวแล้วค่ะ โอ้ย นี่ในถุงเด้อค่ะ ต่อไปในกระตา เอ้า เดี๋ยวสิเทก่อน ป๊าดมือนี้หลายกว่ามือว่านค่ะพี่น้อง มึง ยีบพอ เฮ็ดให้แล้วเด้อ มาท่านขายเขาได้ มาได้กินได้ขนมนั่น เฮ็ดให้มันสะอาดได้ไหมพ่อใหญ่ ใกล้สิแล้วยังพ่อใหญ่ กะฮู้อยู่ว่าบักหอยโตเฮ็ดใกล้สิแล้วยัง โตกะยาสิตากแดดหลายเถอะเว้ยพ่อใหญ่เอ้ย อืม โอ้ยจะอีหยังดอกเนาะ มามาอีแม่สิเฮ็ดเองมาลูกมา อาลาไปเล่นไปเดี๋ยวแม่เฮ็ดเองไป โอเคครับไปเล่นกับพี่อิงอิงเด้อลูกเด้อ ห่วย จะแม่นยานแต่แม่เมื่อยเนาะสูนี่แม่ โอ้ คือตบหัวเจ้าของ โอ้ <laughs> จัดเอ้ยจะแม่นมึงตลอดอย่าอย่าอย่ายังไม่หมดอย่าอย่าเทอย่าเทมื้อนี้ได้ทั้งเบิดสิบห้ากิโลค่ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้าแล้วเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหนุ่ยก็สิเอาจบซ้ำนี่ละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะสวัสดีค่ะ